ฉันคงต้องขอตัวกลับบ้านก่อนละค่ะ
อย่าเพิ่งไป ที่คุณเฮิร์ตอยู่เนี่ย เพราะคุณลืมพี่แสนไม่ได้ใช่ไหม
เขาไม่ได้มีค่าอะไรกับฉันอีกต่อไปแล้ว
แต่ก็ยังลืมไม่ได้ใช่ไหม
ทำไมคุณถึงคิดแบบนั้น
ทำไมคุณต้องพาผมที่ร้านยายแป้งคืนนั้น คุณอยากให้พี่แสนเห็นใช่ไหม ว่าคุณเปลี่ยนไปแล้ว ว่าคุณควงกับผมอยู่
ถ้าคุณเมาแล้วคุณคิดฟุ้งซ่านแบบเนี้ย ฉันว่าเอาไว้คุยกันวันหลังเถอะค่ะ
คุณไม่ชอบการโกหก คุณก็อย่าทำซะเองดิ บอกมา เป็นจริงอย่างที่เดียบอกใช่ไหม ว่าคุณใช้ผมเป็นเครื่องมือในการมาชกพี่แสนน่ะ
ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นนะ
อย่าโกหก ชีวิตผมอะ เจอคนโกหกมาเยอะแล้ว ทั้งพ่อ ทั้งแม่คุณอย่าทำแบบนี้กับผมอีกคนเลย
ฉันไม่ได้ทำ
ผมไม่มีความหมายอะไรในชีวิตคุณเลยใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะ
ใช่ไหม
คุณอย่าพูดแบบนั้นนะคะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
นายธมบอกกับผมหมดแล้ว เรื่องที่ลุงนาถห้ามให้คุณมาคบกับผม ใช่ดิ ผมไม่มีอนาคต มันเทียบอะไรพี่แสนเลยไม่ได้สักนิด และคนอย่างคุณ ผมไม่มาฝากชีวิตอะไรกับผู้ชายห่วยๆอย่างผมหรอก
ไม่ใช่นะคะ
คุณกลับบ้านเถอะ
คิดแบบนั้นนะคะ คุณนะ
ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเธอ ใจมันคอยบอกตัวเองอยู่เสมอ
เดี๋ยวผมไปส่ง
เธอนั้นเป็นสุข ไปแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันกลับเองได้ฉันเอารถมา
ทุกครั้งที่ฉันนั้นเห็นภาพเธอ วันคืนเก่าๆก็ กลับมาเสมอ มีแต่เธอที่จะไม่กลับมาแล้ว ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูดสักที และมีอีกหลายอย่างที่ไม่เคยทำจนวันนี้ รั
เข้มแข็งไว้นะเจ
ก รักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดีว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ ดังความฝัน จะพบกัน อีกได้ไหม